รางวัลที่ฉันจะประกาศต่อไปนี้ The name that we will ค่ะ Size is the grote prijs van vanavond is Miss Popular van vanavond. Wie is dat? Popular van vanavond, ik heb al gezegd, steunen bij de bloemen. Is niet van jury. Wie is? มองหน้าแม่สิลูก น้ำมันเนคันค่ะ
ว้าว
โอ้ยลูกสาวแม่แตงกวา
ขอเรียนเชิญเลดี้อาคา
กัสมา
มอบมงกุฎแล้วก็
นี่คือรางวัลใหญ่ของค่ำคืนนี้เลยนะคะ
นางฟ้าคนในเพื่อนเอสายสะพาย อย่างเร็วเลยค่ะ
เออ
นางฟ้าคนในเพื่อนเอสายสะพาย
รางวัลใหญ่ของค่ำคืนนี้นะคะ
เลดี้อาขามงกุฎ นางฟ้าทองคำนางฟ้าแม่จิ๋วโฮมสเตย์แสนเจริญแคมปิ้งอำเภอวาปีจังหวัดเชียงรายค่ะ
Yes เอาเชิญเลยค่ะ ถ้วยใหญ่ที่สุดนะจ๊ะ คุณแม่คะเออ นาดาบานบ่โหบดอกมาแรงนี่นะมีมงกุฎด้วยนะคะ Sky ik heel mooi kroon ook hè. En grote beker.
อ้าว ต่อไปยื่นพระมงกุฎให้เลยค่ะ
เอาสวมมงเลยค่ะ
มอบถ้วยรางวัลเลยค่ะ
เพชรนี่ไม่ใช่เพชรกะโหลกกะลานะจ๊ะ ไม่ใช่เพชรประตูน้ำนะจ๊ะ
ที่สุด
ลองลองจากโมวาดเลยนะจ๊ะ เพชรนี่นะ
อ้าวตามด้วยเงินรางวัลด้วยค่ะแม่ทองคำจ้ะ
ที่สุด ยา เออ เห็นไหมล่ะ
แล้วก็แม่เลดี้มอบ กระเป๋าแบรนด์ใหญ่ให้เลยค่ะ แม่เลดี้ จากน้องอรัญญพรเปรตขอนแก่นศิวลึงนาคราชค่ะ สี่ห้าค่ะ ขอ เสียงปรบมือให้กับมิสป๊อปปูล่าโรสปา
ที่สุด
Amsterdam ค่ะ ส่งเข้าประกวดนะคะ
เออ รางวัลใหญ่แม่ก็เอาไปแล้ว แล้วจะเหลือรางวัลอะไรให้คนอื่นอีกไหมเนี่ย
เยอะแยะค่ะ